สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ตัวเบซี่จะพาเพื่อนๆมา ทำชาเขียวปั่นนะคะ ขั้นตอนทำก็ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนไปดูฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Tuk breezy ด้วยนะคะ ค่ะ นี่นะคะสิ่งที่ต้องมีนะคะเพื่อนๆน้ำชานะคะ น้ำชาเขียวที่กรองแล้วนะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ นี่นะคะ ส่วนผงชาเขียวยี่ห้ออะไรเดี๋ยว สามารถทักทายเข้ามาถามได้นะคะ ค่ะน้ำชาเขียวหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ นม นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวาน นมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตรค่ะนะคะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร น้ำเชื่อม สามสิบมิลลิลิตรค่ะ นมสดนะคะ หรือนมจืดนะคะ สามสิบมิลลิลิตรค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไป ชงกันเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนการชงนะคะ ครีมเทียมเราจะใช้ที่สองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆนะคะ เราใส่ครีมเทียมหรือผงนมสดได้เลยนะคะ สองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะตามด้วยนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตรค่ะ เทลงเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม สามสิบมิลลิลิตรค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีน้ำเชื่อมนะคะ สามารถใช้น้ำตาลทรายได้ค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เทลงแก้วเลยนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวท้ายคือนมจืดนะคะ นมจืดหรือนมสดค่ะ สามสิบมิลลิลิตรค่ะ เทลงเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็จะได้น้ำชาเขียวแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราเตรียมในส่วนของ น้ำแข็งนะคะ สูตรนี้เป็นสูตร สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ เราก็จะใช้แก้วนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนตวงนะคะ ใช้น้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ นี่นะคะ น้ำแข็งตักให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ นี่นะคะ แล้วเทลงลงโถปั่นเลยนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ แล้วตักอีกครึ่งแก้วนะคะ อีกครึ่งแก้วค่ะ เทลงเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเรานำไปปั่นนะคะ ค่ะ เรานำน้ำชาเขียวนะคะ ที่เราปั่นนะคะ เทลง เทลงโถปั่นนะคะ ที่มีน้ำแข็งนะคะ เทลงเลยค่ะ ตามด้วยผงเนปเป้นะคะ หรือผงปั่นนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ปิดฝาค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ นำมาเทใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายนะคะ นะคะ หากที่ร้านลูกค้าต้องการไข่มุกเราก็ตักไข่มุกใส่แก้วเลยนะคะ ท็อปปิ้งหรือราด อะไรตกแต่ง ตกแต่งขอบแก้วได้นะคะอันนี้ตุ๊กซี่จะเอา นมเป็นนมชมพูนะคะ นะคะตกแต่งนิดหน่อย นะคะ นิดหน่อยนะคะ งั้นเราก็นำชาเขียวที่เราปั่นใส่แก้วเลยค่ะ ค่ะ หากลูกค้าชอบท็อปปิ้งเราก็สามารถราดท็อปปิ้งเช่นช็อกโกแลตหรือว่าอะไรอ่าวานิลาก็ได้นะคะราดลงไปด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ทำการปิดฝาค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาคอมเมนต์หรือทักทายได้นะคะ อยากทราบสูตรไหนเมนูไหนแนะนำหรือสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Tuk breezy ค่ะคลิปนี้ ค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ